เลย
บางเทื่อก็ตกน้ำผู้หนูน้อยค่ะ ตายมื้อนั้น มันหยอก
ยินดีต้อนรับสู่บ้านมูลอนเด้อจ้า ถิ่นยางพาราและเห็ดนางฟ้ามากมี ข้าวหอมมะลิผลิตภัณฑ์ชุมชนของดี เราอยู่ตำบลคำพีอำเภอนาแกนครพนม ชาวมูลอนย้ายมาจากเมืองมหาชัย เมืองเล่าเป็นชาวผู้ไทย แรกของครอบครัวผู้คน เดิมชื่อบ้านว่าบ้านนาสามขายางสามต้น อ่นสามขวยเมื่อรวยผู้คน กลายเป็นมูลอ้นจนปัจจุบัน หมู่บ้านพอเพียง เคียงคู่คุณธรรม ข้าลำประเพณีวัดพอสี
สบายดีมีสุขพี่น้องป้องปายสุขคู่สุขคนครับ ตื่นเช้าได้งานหลาย ตื่นสายได้งานน้อย อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนาจะนำพาให้เรายากจนเนาะครับ วันนี้บ่าวแอดก็จะพามาตรงที่ฟาร์มหมูป่าเนาะครับ บ้านๆเนาะครับเนาะเลี้ยงแบบปล่อยเลยแบบธรรมชาติเนาะครับเนาะช่วงนี้ก็เป็นนาทีทองเนาะครับเนาะอ่าไม่ว่าจะเป็นเทศกาลปีมงปีใหม่ที่จะรองรับแล้วก็สงกอกสงกรานต์เนาะครับเนาะอ่า มีเท่าใดก็บ่พอขายเด้อพี่น้องอ่ามาเบิ่งการอ่าเลี้ยงหมูป่าแบบปล่อยเนาะครับเนาะสี่สิบห้าสิบตัวแบบเนี้ยลูกออกมาแต่ละตัวแต่ละตัวโอ้โฮสี่สิบห้าสิบตัวเด้อพี่น้อง วันนี้ก็มีออเดอร์ปังๆเนาะครับเนาะก่อนจะไปรับชมรับฟังเนาะครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวแอดไลฟ์สไตล์เนาะครับเนาะเป็นขวัญกำลังใจหนุ่มน้อยหน้ามนต์คนนาแก่จังหวัดนครพนมเป็นลูกเป็นหลานสู้อ้อมอกอ้อมใจนั่นคือเก่าตามมาชมกันนะครับฟาร์มหมูป่าด้านหลังของบ่าวแอดนี่คือเลี้ยงแบบปล่อยเนาะครับเนาะแล้วแบบอ่าธรรมชาติเนาะครับเนาะโคกหนองนาเนาะครับเนาะตามมาเบิ่งมาชมกันครับ นี่ก็จะเป็นหมูป่าเนาะครับที่เราเลี้ยงแบบอ่าโคกหนองนาแล้วก็จะมีอ่า ล้อมรอบด้วยหนองไว้เลี้ยงป่าเดี๋ยวพี่น้อง นี่คือคือการเลี้ยงหมูป่าเสริมสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวสุดปังสุดงาม ช่วงนี้ก็เป็นนาทีทองเนาะครับเนาะอ่าในการเลี้ยงหมูป่าของผู้ช่วยพาดของเฮาเนาะเนี่ยเห็นไหมลูกเด็กเด็กแดงสี่สิบห้าสิบตัวออเดอร์จองหมดแล้วเนาะครับเนาะอ่าถ้าจะเป็นรุ่นนี้เนาะครับหรือรุ่นแม่ผอกแม่พันธุ์หลากหลายอ่าสายพันธุ์เนาะครับที่เราเอามาทับเนาะเนี่ย ลูกๆเพิ่นก็เล็กๆเล็กเด็กแดงเนอะโหอ่าวันนี้ช่วงนี้ก็หนาว แม่พันธุ์เจ็ดตัวคลอดพร้อมกันเลยเด้อพี่น้อง เดี๋ยวตัวเล็กๆนี่ก็วิ่งเล่นเนาะครับ เนี่ย แต่ละตัวแต่ละตัวเนาะเนี่ย รุ่นนี้ที่อ่าพี่ป้าน้าอานะอยากได้มาเป็นแม่ผอกแม่พันธุ์เนาะครับเนาะเห็นไหมแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นเห็นไหมกำลังเป็นแม่พันธุ์สาวอ่าถ้าถามบ่าวเอสที่ เอฟ ซี เพื่ออยากได้เนาะครับเนาะสนใจศูนย์อ่าแปดห้าสองเจ็ดแปดศูนย์แปดสี่หกทักทายไถ่ถามมาได้เนาะครับเนาะอยู่ตรงนี้ก็คือมีแม่พันธุ์สาวไว้อ่าคอยให้อ่าพี่ป้าน้าอาเนาะครับเนาะมาเปิดโฉมเลยได้พี่น้องเห็นไหม สวยงามมากๆอันนี้สายพันธุ์อ่าสามสายพันธุ์เนาะครับเนาะอ่าไม่ว่าจะเป็นพ่อพันธุ์ดูร็อกเนาะครับอ่า สายพันธุ์อ่าเหมยซานเนาะครับเนาะและก็ สายพันธุ์เอ่อ เผือกเลือดร้อยเนาะครับเนี่ยเห็นไหมอยู่อยู่สามสายพันธุ์เนาะครับเนาะตรงเนี้ยมันก็จะได้มาเป็นหน้าตาเห็นไหม เลี้ยงง่ายขยายพันธุ์ไวโตเร็วเนาะครับในการเลี้ยงหมูป่าบ่าวแอ๊กก็จะพาพี่พาน้องมาเห็นไหมแม่พันธุ์ของเราเนี่ย ทับอีกแล้วเดี๋ยวเห็นแม่พันธุ์เห็นไหมเนี่ยไอ้ สาวๆตรงเนี้ยที่ได้ลูกสิบแปดแต้มเนี่ยเห็นไหมแม่พันธุ์อันนี้ออกมาแล้วเนี่ยเห็นไหม ลูกๆเพิ่นก็เป็นสาวแล้วเลี้ยงแป๊บเดียวเองเด้อพี่น้องเห็นทุนเห็นกำไรไวเนาะครับถ้าเราจะมาเลี้ยงหมูป่าแค่สองตัวอ่าแม่พันธุ์สองตัวนี่ก็ได้ลูกอ่า ถ้าเป็นแปดแต้มก็สิบสิบหกตัวเนาะครับเนาะคุณยายก็เชยชมเลี้ยงง่ายๆคุณยายก็อาจจะไปหาเด็ดพงเด็ดผักเห็นไหมมาโยนให้กินกินง่ายๆอยู่ง่ายๆเด้เนี่ย คุณยายก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเจ้าของอ่าไม่อยู่อ่าพี่สาวพี่สาวของอ่าผู้ช่วยพานของเราเพิ่นก็โอ้ยเห็นไหมกินง่ายๆเด้อพี่น้องเพิ่นดึกเอ่อ ผักดึกหญ้าให้ อืม ผักกระสงผักกระเฉดหรือว่าอ่าพวกไอ้ จอกแหนเนาะป้าเนาะแม่นบ่ ผักตบชะวอกชะวาของมักเพิ่นเลยได้พี่น้องเห็นไหมเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งเนาะครับเนาะใครสนใจเห็นไหมสวยๆงามๆทั้งเบิดป้าเพิ่นก็เชยชมอยู่กับมือมาเลาะไร่เลาะนาเลาะสวนเพิ่นปลูกแบบอ่าโคกหนองนามีผักหญ้าปลาปิ้งเนาะแต่ถ้าช่วงนี้ก็อ่า บ่แม่นหน้าฝนมันก็จะ แล้งๆหน่อยหนึ่งเนาะครับพี่น้องแต่ตรงเนี้ยถ้าเป็นหน้าฝนโอ้โหเนาะครับพี่น้องเห็นไหม ผักหญ้าปลาปิ้งอืมผักขี้หลอกขี้เล็กเห็นไหมอ่าแล้วก็แคชั้นบ้างก็เยอะแยะไปเบิดเพิ่นปลูกอ้อมไปเนาะเนี่ยเห็นไหมในการเลี้ยงหมูป่าเสริมสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวสุดปังสุดงามเบิ่งคุณป้าเพิ่นก็อ่าไปหาผักหาหญ้ามาโยนให้กินใบกระชงกระเฉดยามเช้าเห็นไหมคุณป้าเพิ่นน่ะเนี่ย มาเลาะไร่เลาะนาเห็นไหม อืม ในการเลี้ยงหมูป่าเด้อพี่น้องเห็นงามๆทั้งนั้นเลย อ่า ส่วนตรงนี้ก็คือเป็นแม่พันธุ์สาวเนาะครับเนาะอ่าพี่น้องทางอ่าจังหวัดใดสนใจเนาะครับเนาะก็อยากได้แม่พอกแม่พันธุ์ก็มาเอาได้เลยเด้อพี่น้อง ตรงเนี้ยตัวผู้ของเราก็จะอ่าแบ่งสรรตัวผู้ไว้แค่ตัวเดียวเด้อพี่น้องจะเปลี่ยนพ่อพันธุ์ตลอดเราจะมาให้อ่าเลือดชิดเนาะครับในการเลี้ยงหมูป่าโอ้ยยั่วเยี้ยไปหมดเลยเนาะครับพี่น้องอืม เนี่ยกึ่งโคกหนองนาบริเวณแบบเนี้ยนะครับนั้นเราอ่าเลี้ยงเนาะเนี่ยเด็กๆนะทั้งห้าสิบตัวเห็นไหม วิ่งเล่น ปล่อยแบบธรรมชาติเลยเนาะเนี่ยอืมเด็กๆนู่น เต็มเลยสี่สิบห้าสิบตัวนะครับอันนี้ออเดอร์อ่า เรามีตลาดของเรารองรับเรียบร้อยนะครับพี่น้องทีนี้เราก็จะเอ่อมีเงินทุนหมุนเวียนนะครับในการเลี้ยงหมูป่าเห็นไหมเลี้ยงง่ายๆอยู่ง่ายๆกินง่ายๆเนาะครับเนาะการเลี้ยงหมูป่าเนาะเสริมสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวสุดปังสุดงามหลังจากปีสองปีหลังเนาะทำให้พวกชมรมการเลี้ยงหมูป่าของเรากระซบเซาแต่ทุกวันนี้เราเริ่มมีตลาดมารองรับ ในการเลี้ยง หมูป่าของเราแล้วเนาะครับเนาะช่วง นั้นบ่าวแอดก็ไม่ค่อยใส่ใจเท่าไหร่แต่ทุกวันนี้บ่าวแอดก็โชคดีเนาะเราอยู่ในโลกโซเชียลแบบเนี้ยเห็นไหม ถ้าแม่พันธุ์ หมดเนี่ยคลอดพร้อมกันเป็นร้อยๆนะพี่น้องเห็นบ่เนี่ย เมื่อวานก่อนก็มาเอาไปแล้วนะครับเนาะเพิ่งจะคลอดออกมาอ่าเรา ปล่อยไปเท่าไหร่ตัวละห้าร้อยนะครับเนาะแบบนี้ก็คือดีอย่างหนึ่งที่คลอดออกมาแล้วเราปล่อยเลยเราไม่ต้องมาเลี้ยงหัวเอาหงหัวอาหารได้พี่น้องเนี่ยก็เป็น ความโชคดีเนาะครับเนาะเพิ่นช่วงนี้เพิ่นก็อ่าพ่อค้าเนาะครับเนาะอ่าเพิ่นก็รีบมาเอาเลยเพราะว่าเพิ่นจะอ่ารองรับเทศกาลงานอ่าปีมงปีใหม่แต่ว่าบ่ได้พอกันพี่น้องไอ้ตรงนี้ก็แป๊บเดียวนะออเดอร์ก็เอามาเยอะแยะไปหมดแล้วแต่เราก็จะเก็บแม่พันธุ์ไว้ถ้าเรามีแม่พันธุ์เยอะๆเราอ่าก็จะมี หมูหมุนเวียนเนาะครับเนาะไม่ว่าจะ สี่ตัวห้าตัวคลอดพร้อมกันแบบเนี้ยอีก พอตัวนี้อ่าคลอดออกมาเสร็จอีกตัวหนึ่งก็จะคลอดตามมาเราก็จะมีอ่าหมูป่าเนาะครับเนาะอ่าสายเลือดอ่าผสมของเราได้ป้อนให้อ่าแก่พ่อค้าแบบเพิ่นก็สิมาปักหลักเอากับเฮาตลอดเลยเนาะเนี่ย ในกลุ่มอ่าของอ่าบ่าวแอดเนาะใครสนใจเนาะครับเนาะอ่าอยากได้หมูป่าเนาะครับเนี่ย หรือว่าสายแม่พอกแม่พันธุ์เนาะครับเนาะติดต่อสอบถามไทยถามได้เห็นไหมมีแต่ตัวสวยๆงามๆทั้งหมดเลยเนี่ยเนี่ยไม่ใช่หมูดำหมูกี้นะอันนี้มันเอ่อให้เขาไปทดสอบเลยเนาะมันจะไม่มีน้ำมันเยอะนะสายพันธุ์ที่อ่ พวกบ่าวแอดทำมาเนี่ยอ่าน้ำมงน้ำมันมันจะไม่เยอะเนาะครับเนาะเนี่ย ในการเลี้ยงหมูป่า นี่ก็ความสุขของคุณยายเนาะได้มาเห็นหมูปงหมูป่ายิ้มแย้มแจ่มใสออเดอร์นะครับพี่น้องไม่ได้เหลือนะเนี่ยปีใหม่เนาะ เห็นบ่ใครสนใจเนาะครับเนาะทักทายถ่ายถามมาได้เนาะครับแล้วศูนย์แปดห้าสองเจ็ดแปดศูนย์แปดสี่หกอันนี้รุ่นนี้ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งเนาะครับเนาะอ่าสองสองพันถึงสามพันได้พี่น้องเนี่ยทักทายถ่ายถามแต่ถ้าแม่แม่พันธุ์ที่ทับแล้วเนาะก็จะเป็นสามพันห้าถึงห้าพันแบบนี้แล้วแต่เนาะครับเนาะโอ้โหออเดอร์ปังๆเนาะครับเนาะพี่น้องอ่าทางสปปลาวเนาะอ่าท่านใดสนใจเนาะครับเนาะก็มารับได้เด้อพี่น้องเนี่ยเห็นไหมต่างจังหวัดจังหวัดเนาะครับไม่มีอ่า ส่งอ่านอกจังหวัดเนาะครับเนาะอยากได้ต้องมาเอาเองนะพี่น้องเห็นไหม เดี๋ยวนี้เราก็เริ่มเปิด อ่า ฤดูกาลเนาะครับเนาะอ่าสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวเลยนะพี่น้องหลังจากที่เราเก็บบ่มเนาะครับเนาะเลี้ยงไว้อ่า เกือบอ่า สี่เดือนห้าเดือนเนาะเนี่ยเห็นไหมได้เห็นผลผลิตแป๊บเดียวเองนะพี่น้อง มีหมูแค่แม่พันธุ์ตัวเดียวได้แต่ทำให้มีอ่าลูกๆนับร้อยเลยนะพี่น้องเห็นไหมเด็กๆก็วิ่งเล่นกันสนุกสนานข้างนอกเนาะเนี่ย สุดยอดในการเลี้ยงหมูป่าคุณยายก็ลุ้นดู อืมแม่ตัวเดียวเห็นไหมแม่พันธุ์เนี่ยไหมตัวใหญ่ๆในแม่พันธุ์เนาะทีนี้ลูกๆทั้งนั้นเลยในคอกตรงเนี้ย ทีนี้ก็อ่าแม่พันธุ์สี่ห้าตัวก็คลอดพร้อมกันเลยแต่อ่า เพิ่นก็มารับเอาไปแล้วเนาะครับเนาะตัวละห้าร้อยเนาะเนี่ยอยู่ด้วยกันมันก็อาจจะเป็นแบบนี้แต่ถ้าคนยังไม่คุ้นหรือว่ากลิ่นยังไม่คุ้นเราก็จะไม่เข้าไปใกล้เด้พี่น้องเนี่ยแต่ถ้าเป็นเจ้าของอ่าเรามาบ่อยๆบ่อยๆก็เข้าไปให้อาหารข้างในได้เนาะครับเนาะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเขาจะมีน้ำแล้วก็เลี้ยงปงเลี้ยงปลาเนาะครับเนาะเอ่อรอบเนี่ยพอแต่หมูเพิ่นไถ่อ่ามูลของหมูป่าลงไปปลามันก็กินเนาะ เป็นวงจรเนาะครับเนาะในการอ่าอยู่ร่วมแบบอ่ากึ่งโคกหนองนาเนาะครับเนาะนี่เห็นไหมใช้พื้นที่ อืมสามสิบสี่สิบบาทขี้หมูเนาะครับใครสนใจก็ อ่ามาเอาไปได้ไปใส่ผักโอ้โหพี่น้องงามหลายเนี่ย เห็นไหมในการเลี้ยงหมูป่าเนี่ย เหมือนที่บ่าวแอด ย้ำเสมอบอกว่าเออสร้างรายได้ให้แก่ครัวเรือนของเราถ้าเราเลี้ยงแบบนี้อ่าเราจะมีอ่าทุนมีกำไรตลอดตลอดเลยพี่น้องเห็นไหมเนี่ยในการเลี้ยงหมูป่าเนาะเสริมสร้างรายได้เนาะ ให้แก่ครอบครัวของเราเห็นบ่ วันนี้เราไม่ได้ขายหมูเนาะเราก็จะมีปรุงมีปลาเนาะครับใครจะกินปลาก็มีปลาเนาะครับพี่น้องเห็นไหมในไซส์รุ่นเด็กๆตัวนี้ก็ตัวละห้าร้อยเนาะครับเนาะอ่า ออเดอร์เพิ่นมาสั่งไปเบิดแล้วเนาะครับเนาะให้ไข่ไปได้อีกแล้วรุ่นรุ่นเล็กๆเนี่ยเพราะว่าเพิ่นมาสั่งไปทีทีเป็นร้อยๆเลยนะเพิ่นมาสั่ง เนาะทีนี้ถ้าออเดอร์มันไม่ถึงร้อยเราทำยังไงล่ะพี่น้องเราก็จะมีอ่ากลุ่มของเราเนาะครับเนาะไผมีอ่าไซส์ตรงนี้เราก็จะโทรไปหากันแนะนำกันในนี่อยู่ตรงที่บ่าวแอดอยู่เนี่ยสร้างกลุ่มขึ้นมาเพื่ออ่า ดึงกันไปพยุงกันไปได้พี่น้องเห็นไหมตรงนี้เลยคือไม่ได้พอกันเห็นไหมรุ่นเนี้ยห้าร้อยนะครับเนาะตัวเล็กๆเนี่ยอ่าประมาณ สามอาทิตย์แล้วเนาะ มันคลอดพร้อมกันสี่สี่ห้าแม่พันธุ์แล้วก็ได้ประมาณเกือบสี่สิบห้าสิบตัวเนาะห้าสิบกว่าตัวเนาะ เนี่ย เพิ่นก็มารับไปแล้วอีกส่วนหนึ่งเนาะเนี่ย ตัวโอ้ยเนาะครับเนาะพี่น้องเลี้ยงง่ายๆกินง่ายอยู่ง่ายต้านทานโรคเนาะในการเลี้ยงหมูป่า เห็นไหมมีแม่พันธุ์แค่ตัวเดียวนะเพิ่นก็สะสมสะสมมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ อ่าเพิ่นก็บ่ได้ปล่อยเนาะตอนที่ช่วงอ่าเพิ่นได้คลอดมาประมาณสองคอกอ่าหมูป่าอ่าสามเดือนร้อยสิบห้าวันนี่ก็อ่าเห็นผลผลิตให้เฮาเลยได้พี่น้องเห็นไหมแป๊บเดียวเองไม่ถึงปีได้พี่น้องเนี่ย เนี่ย ส่วนอ่า อาหารการอยู่การกินได้ลำนั่นน่ะเพิ่นก็จะมีโรงสีเล็กของเพิ่นเนาะเอาสีข้าวของตัวเองอะมาทำเป็นลำผสมกับเอ่อ ต้มบอนเนาะให้เพิ่นกินแล้วก็ผักหญ้าปลาปิ้งเนาะอ่าของคนอีสานบ้านเฮาเนาะเนี่ยในการที่เอ่อเราจะมา เลี้ยงเนาะครับเราต้องมุมมองหาตะลงตลาดแล้วตลาดเราที่ดีที่สุดเนาะปากต่อปากเนาะอีกอย่างหนึ่งแล้วก็อ่าพ่อคงพ่อค้าเนาะครับนอกจากทางแก่งกระบอกกระเบาเพิ่นก็จะมารับเอาไปยิ่งเรามีอ่าหมูรองรับไว้นี่เข้ามาทีเดียวจบเลยเนาะครับพี่น้องเนี่ย สุดยอดมากๆในการเลี้ยงหมูป่าได้พี่น้องอืม อืมมีแต่ตัวสวยๆทั้งนั้นเนาะแล้วแต่เราอยากได้รุ่นไหนมีทุกรุ่นทีเนี้ยเลี้ยงแบบปล่อยเนาะอืม เนี่ย แม่พันธุ์เนี่ยเด็กๆเนี่ย ตัวละห้าร้อยเนาะเนี่ย พรุ่งนี้เขาก็จะมารับไปแล้วเนาะหมดเลยเนี่ย อืมประมาณเอ่อคลอดประมาณสามอาทิตย์เนาะเนี่ย เนี่ย เนี่ยคุณป้าโอ้ยเนาะเพิ่นก็มาให้อาหารหมูป่าเพิ่นเห็นไหมเนี่ย อือหือเนาะอีกสักพักหนึ่งเพิ่นก็จะมาให้ลำเนาะป้าเนาะ เพิ่นจะต้มบอกต้มบอนผักอ่าตอกผักตบ ใส่มาเป็นค่ารถ เราก็ไปหาตามคูคลองเลยพี่น้องเห็นไหมคุณป้าเพิ่นก็โยนผักโยนหญ้าให้ อันนี้ก็จะเป็นพวกเอ่อผักบักใบกระเฉดน้ำเนาะเนี่ย นี่ นี่อ่ะ เห็นบอกในการเลี้ยงคุณป้าเพิ่นก็ชื่นชมตลอดเพิ่นก็มาอ่าปลูกผักหอกผักหอมเห็นไหมบรรยากาศไปนี่ก็เอ่อน้ำมงน้ำหมอกยังลงอยู่เลยพี่น้องเห็นไหม เนี่ย ใกล้ๆกับหมู่บ้านอ่าบ่ได้ส่งกลิ่นเหม็นเห็นไหมไม่มีกลิ่นเลยเข้ามาตามหลักแล้วถ้าเราเราเลี้ยงหมูนะหมูขาวเนี่ยกลิ่นโอ้โหน้องพี่น้องอันนี้ไม่มีกลิ่นเลยเพราะว่าเพิ่นกินแบบธรรมชาติ
ไปธรรมชาติ
แม่นครับ เนี่ยเห็นไหม เลี้ยงแบบธรรมชาติเห็นไหม อืม เนี่ย ไอ้ที่น้ำตรงนี้ที่อ่าอันไม่ได้คิดว่าจะเอาอยู่นะเราก็ต้องทำเอ่อเพิ่นก็เอาน้ำมา แหย่งมาลบออกอีกเพราะว่า อ่าช่วงที่หน้านั้นมันก็จะ ออกไปเลยนะครับลอยน้ำเก่งมากหมูป่าเนาะ อืม บอกว่าก็ตกใจเนาะเห็นมันลอยน้ำ เนี่ย ไม่ได้อยู่นะพี่น้อง น้ำแค่นี้เอาเอาเอาเขาไม่อยู่เลยนะเขาลอยน้ำเก่งมากเห็นไหม
ยานน้ำ
อืม เนี่ยกินง่ายอยู่ง่ายเลี้ยงง่ายโตเร็วขยายพันธุ์ไวเนาะเนี่ยเลี้ยงหมูป่าเนี่ยแต่ถ้าเราไปเลี้ยงหมูป่าเลือดร้อยจริงๆน่ะลูกมันจะน้อยนะพี่น้อง เนี่ยมันจะจำกัดลูกเลยไม่เกินห้าตัวเนาะแบบเนี้ยถ้าเลยลูกมาแปดตัวแบบนี้เพิ่นก็จะทำลายลูกเพิ่นให้มันเหลือน้อยที่สุดเนาะถ้าเป็นหมูป่าจริงๆก็ตัวเล็กๆเนาะพี่น้องอืม อันนั้นก็ออเดอร์ฝั่งนู้นก็ลูกๆหากินหนอกกินน้ำ อืม อืม แม่พันธุ์ตัวเดียวตัวนั้นนะที่เดินมานะตัวใหญ่ๆนะเนี่ยตัวแรกของเพิ่นแล้วก็ขุนมาได้ถึงขนาดนี้ได้เป็นพี่น้องเนี่ยแล้วก็จะมีอีกอ่าอีกคอกหนึ่งสิบแปดแต้มเนาะปาเนาะ ที่คลอดเนี่ยเนี่ยเนี่ยสิบแปดแต้มเนี่ยเนี่ยเพิ่นเอาไว้หมดเลย เนี่ยทีนี้เพิ่นจะคลอดพร้อมกันเลยเด้อแบบนี้นะเนี่ย อืมใครสนใจเนาะครับเนาะทักทายไถ่ถามกันมาได้เนาะครับเนาะนี่เห็นไหมที่บ่าวแอดอ่าพาพี่พาน้องเนาะครับเนาะอ่ามาเบิ่งมาชมเนาะการเลี้ยงหมูป่าเสริมสร้างรายได้เนาะครับเนาะเป็นอาชีพเสริมเนาะครับเนาะให้แก่ครอบครัวสุดปังสุดงามแบบนี้ถ้าเราจะเลี้ยงแบบนี้มันไม่ใช่เป็นอาชีพเสริมแล้วเป็นอ่าฟาร์มหมูป่าเนาะครับใครสนใจเนาะครับมาเบิ่งงานได้เนาะการโลกการเลี้ยงเห็นไหมไม่ได้ยุ่งยากแต่ช่วงนี้มันก็ดีหน่อยแต่ถ้าช่วงหน้าฝนมันก็เสือแฉะเด้ เนี่ยแต่ช่วงนี้ก็โอ้โหเรามีรู้จักหลักการเลี้ยงหมูขนาดเนี้ยอาหารการกินเห็นไหมอ้วนท้วนสมบูรณ์เท่ากันหมดเลยเนาะพี่น้องเห็นไหม อืม ป้าก็มาเชยชมตลอดหาตะพักตะหญ้ามาทิ่มให้เห็นบ่คุณป้า
หมดเลย
อืม เนี่ยเพิ่นก็ปลูกผักปลูกหญ้าถ้าเป็นฤดูเอ่อ ฝนเพิ่นก็จะมีรายได้ปลูกถั่ว ปลูกนู่นปลูกนี่เพิ่นมักปลูกมักผังเลยพี่น้องอืม สุดยอดมากๆในพื้นที่สี่ไร่เนาะป้าเนาะ เนี่ย จัดระบงระเบียบได้ดีมากเลยนะครับ เนี่ย นี่การเลี้ยงหมูป่า เนี่ย อืม มีแต่รุ่นน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยเนาะพี่น้องนี่ไซส์นี้เยอะแยะไปหมดเยอะแยะเนาะครับ ดู เนี่ยเห็นไหมคุณป้าดูมันหิวแล้วเนาะเจ้าของหมูก็ยังไม่มาอยู่น้องชายเขาไปงานบุญเนาะยังไม่มาเนาะพี่น้อง อืม กินแต่ผักที่เอามาไว้เนาะนี่เห็นไหมพื้นที่เนี่ยตรงเนี้ย แต่เลี้ยงหมูได้นับเกือบร้อยเลยนะพี่น้องเนี่ย อืม แป๊บเดียวเนี่ย เขาก็จะไปเอาพ่อพันธุ์มาทับต่อไปเนาะครับในการเลี้ยงหมูป่า บัดนี้บ่าวแอดก็พาพี่พาน้องมาอ่าชมฟาร์มหมูป่า เป็นอาชีพเสริมสร้างรายได้งามให้แก่ครอบครัวสุดปังสุดงามเนาะครับเนาะในการเลี้ยงหมูป่าเลือดผสมเนาะครับอ่าเรียบร้อยบ่าวแอดขอลาพาจากก่อนเด้อพี่น้อง ขออยู่ดีมีแฮงอยู่ดีมีสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าจน มั่งมีเงินทองร่ำรวยร่ำรวยตลอดปีตลอดไปเนาะครับเนาะบุญยุสุขำรุ่งเรืองเรืองเลื่อมสุขคู่สุคนเนาะครับเนาะไปแล้วเด้อฮักหลายแพงหลายสบายดีครับ